ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับมันมีคอนเซปต์อะไรยังไงที่มาที่ไปยังไงครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วงานเป็นงานกัญชา ที่เราจัดกันเนาะอาจจะไม่ไม่ได้คิดอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วใช่ไหมครับเราจัดกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับผม
ครับ
ครั้งครั้งแรกที่จัดออกมาจัดเป็น festival จริงๆนี่ตอนนั้นคนมาร่วมงานประมาณหกร้อยคนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตำรวจทหารก็มาร่วมประมาณสามร้อยครับผม
เกือบจะมากกว่าคนในงาน
อ่าใช่ครับใช่ครับผม
<laughs> ครับผม
ก็เป็นที่ตื่นตื่นตาตื่นใจของเจ้าหน้าที่ครับ
ครับคือสมัยนั้นยังไม่มีคนกล้าจัดงานกัญชากันเลย
ใช่ครับใช่ครับผมเราก็เราก็มึนๆครับแล้วเราก็จัดจัดเป็นครั้งแรกแล้วก็อืมก็ก็งงครับว่าแบบไม่ติดคุกได้ไงวะอะไรเงี้ย
เออ ก็เลย
ก็ ใช่ครับผมก็ก็ผ่านมาผ่านมาผ่านมาเรื่อยๆจัดกันมาปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ครับตัว ตัวครึ่งหนึ่งของเราก็อยู่ในคุกครับผมแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่ข้างนอกเนี่ยก็
ครับ <laughs> เดี๋ยวใจเย็น
ก็ผ่าก็ผ่านมาได้จน
ครับ
จนมาถึงครั้งที่ห้าที่อืม ที่เราจัดกันก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดแล้วตอนนั้นก็คนมาร่วมงานกันหลายพันเลยครับมาน่าจะประมาณ
โควิดครับ
ห้าพัน หกพัน คนครับผมปีนั้นแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มีโควิดเข้ามาแล้วก็เราไม่ได้จัดกันมาสองปีใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติทุกๆปีเนี่ยเราจะจัดกันเดือนเมษาวันที่ยี่สิบหรือว่าอาทิตย์หลังจากวันที่ยี่สิบอะไรครับที่ที่จะตรงกับเสาร์อาทิตย์ทุกๆปีใช่ไหมครับ พอมาปีนี้เนี่ยช่วงเดือนเมษาเนี่ยเรายังมีโควิดกันอยู่เราก็เลยปรึกษากันว่าเฮ้ยเราเอาไงดี
อืม
เราจะจัดหรือไม่จัดหรือยังไงจนสุดท้ายแล้ว ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขในการปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดใช่ไหมครับจะมีผลบังคับใช้วันที่เก้ามิถุนาหมายถึงว่าหลังจากวันที่เก้ามิถุนาเนี่ยกัญชาเนี่ยจะไม่ได้เป็นยาเสพติดอีกต่อไปแล้วนะครับมันจะเป็นเหมือนกะเพราเหมือนมะเขือทั่วไปใช่ไหมครับ
โอ้โห เราก็สามารถถือต้นถือดอกไปไหนมาไหนได้
อ๋อถือถือได้ครับถือได้ถือถือต้นไปได้เลยครับผมครับ
อ๋อ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับคือ
ครับผม
หลังจากหลุดงานนี้ก็เลยหลังจากหลุดวันที่เก้าไปเลย
หลังจากวันที่เก้าปุ๊บวันที่สิบวันที่วันที่สิบเอ็ดสิบสองปุ๊บเราจัดงานเลยครับผม
โอ้โหงานนี้ครับควันโอ้โหเดินกันควันขโมงโฉกเฉกแน่
ก็ต้องต้องดูครับต้องดูครับผมเอ่อก็ยังไม่รู้ว่า
ครับผม
จะ
อ่า
ตามเราเราก็เราหลักการเราคือทำตามกฎหมายครับกฎหมายว่ายังไงให้เราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เราก็ทำตามนั้นครับผมเราไม่ได้ทำอะไรที่มันละเมิดกฎหมายหรือว่าเป็นภัยอันตรายกับสังคมครับผม
ครับ อ่า อ่ะงานนี้เราจัดที่ไหนครับพี่ไกด์
อ๋อที่นี่ครับผมที่หาดทรายขาวครับ
อ่า
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับผม
ครับโอ้ย
เป็นสถานที่ที่เรียกว่าเราไปเห็นครั้งแรกแล้วเราก็งงมากว่าเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
มันเป็นยังไงเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้เราคุยกับเจ้าของสถานที่ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเล่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเขามา
อ่า
<laughs> ผมเห็นครั้งแรกผมเฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย
ครับ อืม อ่า
มันเป็นหาดทรายที่ทำขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปฟังที่มาที่ไปแล้วก็งงเหมือนกันว่าโอ้ยทำไมมันอลังการขนาดนี้มันสวยแล้วมันแบบมันน่าเป็นที่ที่น่าจัดงาน festival มากเราก็เลยบอกว่าไปคุยกับทางเจ้าของสถานที่โอ้ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเอื้อเฟื้อที่ดีมาก
อ๋อ อ่า
แล้วก็โอเคเราตกลงแล้วเราที่จะจัดงานวันนี้ก็ เชิญเชิญเลยไหม
อ่าครับผมคุ้นคุ้นหน้านะครับผมตรง
คุณคุณหน้าหน้าคุณแม่ครับพี่คนนี้
อ่าใครครับผม ยินเชิญพี่
นะครับ ขอเชิญเจ้าของสถานที่ครับผมหาดทรายขาวนครชัยศรีกับพี่สายเชียร์ครับผม
ว่า
ครับพี่สายเชียร์ครับ
เชิญครับ พี่พี่สายเชียร์ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับ
ดีใจมากเลยครับที่ได้มาเจอกับหมอปลากับพี่อนุทินนะครับ
ไม่ใช่ครับ
สำหรับผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจนเครียดดูกัญชากันดีไหม
เอ้ยไม่ใช่กินเหล้าเหรอ
เลิกแล้วครับเลิกกินเหล้าแล้ว
ก็มันเครียดก็ดูกัญชากันจะได้หายเครียดกันนะ
เลิกกินเหล้าแล้ว
อ่าใช่ครับพี่
อ่า
ก็ยินดีนะครับที่ไปจัดงานที่สยามชายหาดทรายขาว
ครับ
นะ
ที่มาที่ไปของที่นั่นคือมาไปพบที่อย่างนั้นได้ยังไงครับสวยมากเลยนะคือมันเหมือนทะเลเลยอยู่กลาง นครปฐมอ่ะ
เมื่อก่อนมันก็เป็นป่าปือเป็นบ่อบ่อปลานี่แหละครับคือเราไปทำที่ดินขายแล้วก็ อยู่เป็นปีแล้วขายไม่ได้ไง
อ่า
เขาไม่สนใจเราเราก็เลย
อ่า
ทำทะเลให้เขาสนใจเรา
อ่า
แล้วก็พอดีเป็นวันเกิดด้วย
ครับ
ก็เลยขุดซะเลยทำเป็นทะเลซะเลย
อ่า
ก็ทำไปทำมาก็ทำให้คนรู้จักกัน
ครับ ตั้งใจทำให้กิน
ทั้งประเทศนะ
จริงๆคือทำตั้งใจทำให้กินเหล้าตัวเองส่วนตัว
ก็ประมาณนั้นแหละครับว้าย
เอาไป
คือขายที่ดินด้านหลังครับด้านหลังเราขายที่ดินอยู่ประมาณ สามสี่ร้อยไร่ครับด้านหน้าหนึ่งร้อยไร่เนี่ยทำเป็นหาดนะฮะแล้วก็อาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยว
นั่น
อื่นๆขึ้นมาอีกนะครับนะมีหลายโซนนะครับ
ครับ
ครับ
กี่ไร่ครับตรงนั้น
ตรงเฉพาะเป็นทะเลร้อยไร่ครับร้อยไร่ครับ
โอ้โห
ตรงเฉพาะตรงพื้นที่จัดงานเรา
ด้านหลังอีกสามสี่ร้อยไร่ ครับ
แล้วในส่วน
ครับ
ใช่ครับ
พื้นที่จัดงานประมาณ
ใช่
อันนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ
กี่ไร่
โอ้ยมันงอกไปเรื่อยเลยพี่ผม
ตอนตอนที่ไป <laughs> ตอนที่ไปมันมีทะเลอันเดียว
อ่าใช่ครับ
ตอนนี้มันเริ่มทะเลมันออกลูกมาอีก
โอ้ผม
ขยายออกไป
ผมต้องไปดูทุกอาทิตย์เลยพี่ผมเฮ้ย พี่สายเชียร์แม่งทำทำอะไรอีกวะเนี่ย
งอกงอก สถานที่
นะฮะก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับสายเขียว
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่ให้เรามีอาชีพ
ครับ
เนาะ มันก็เหมือนกะเพราเหมือนผักทั่วๆไปแหละครับเนาะนะฮะครับ
ครับผม แล้วเฮ้ยผมอยากให้พี่สายเชียร์เล่า ว่าผมได้ยินว่าพี่สายเชียร์ประสบการณ์เรื่องกัญชงกัญชาอะไรยังไงบ้างอะไร
เรื่อง อ๋อ
พอพอจะถ่ายทอดหน่อยได้ไหมครับ
ก็ความจริงผมเป็นคนที่ใช้กัญชามาตั้งนานแล้วนะฮะ มัน ผมว่ามันไม่มีมันไม่ได้มีโทษอะไรนะฮะก็โดนจับถูกถูกโดนจับไปบ้าง จับไปก็ไปติดคุก ครับ ออกมาก็รีบรีบเลย
รีบเลิก
รีบไปซื้อมาใหม่
อ๋อ
มันแก้ไม่ได้หรอกเอาไปเอาไปเขาไปติดคุกสองสามเดือนเขาออกมามันไม่ได้ติดจริงครับมันติดใจมากกว่า
โอ้โห
นะฮะ คือ <laughs> มันไม่ได้ติดจริงหรอก
อ่า
คือทุกอย่างมันมีประโยชน์แล้วก็มีโทษเราต้องรู้จักใช้มัน
นะครับผม
คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปควรจะต้องมี คนที่มีความรู้อะไปให้ความรู้กับคนที่จะใช้เพราะเพราะเพราะสิ่งที่มันเป็นยาไงครับ
อืม
อ่า
คำว่ายามันก็ต้องมีคำว่าเกินโดส
อืม
ถ้ามากไปมันก็เกินโดส
อ่า
มันก็เมามันก็หลับมันก็อ้วก
อ่า
นะฮะและกัญชานี้มัน ไปใช้ร่วมกับอย่างอื่น
อืม
ไม่ดี
อืม
คือใช้กัญชาแล้วไปดื่มเหล้าอะไรเงี้ยไม่ดี
อย่างนี้อ่า
ครับ
เพราะสารชนิดหนึ่งผสมกับสารชนิดนึงมันเป็นสารชนิดหนึ่ง
น่า
ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างน้ำเนี่ยมันก็เกิดจากออกซิเจนกับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มัน มันมันต้องมีอย่างหนึ่งผสมอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ควรนะครับ
แล้ว แล้วมันไม่เปลืองเหรอครับไม่ไม่เปลืองเลยครับใช้เดียวเดียว
ฮะ อ๋อไม่เปลืองครับมันไม่เปลืองหรอกครับดูดกันทีสองทีก็ไปแล้วดูดมากก็นอนหลับเดี๋ยวจะบ้าเหรอ เออเอาไว้นั่งคุยกับเพื่อนมั่ง
อ๋อครับผม
เออนะ ก็เชิญก็แล้วกันนะครับวันนั้นเราจะมีความสุขกันมากมายนะครับวันที่สิบเอ็ด
อ่ะ ครับ
สิบสองใช่ไหม
เราเดินทางกันยังไงครับเข้าสถานที่ครับผมจากกรุงเทพเนี่ย
จากกรุงเทพก็ ถนนพระบรมครับ นะครับถึง เพชรเกษม ครับเลี้ยวขวาไปเพชรเกษมเลย เลย แยกไปนครชัยศรี แล้วก็เป็นแยกถัดไปเลี้ยวซ้ายครับเข้าไปประมาณสามกิโล
อืม อ่าครับผมมีป้าย
ตรงนั้นคือความจริงเราเดี๋ยวนี้มันมี Google Map นี่
อ่า
อ่า
เราพิมพ์ได้นี่
ขอโทษครับ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่าอะไรครับ
ทะเลนครปฐมอะไรก็ได้โถ่เอ้ย
ขอโทษ
ต้องให้อธิบายด้วย
ขอขมาก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวเขาตั้งโต๊ะขอขมาด้วย
นะ ว้า ยังอีกยัง เดี๋ยวนะครับ
พิมพ์พิมพ์ว่าสยามชัยหาดทรายขาวใช่ไหมครับหรือหรือ
สยามชายหาดทรายขาวหรือ
หาดทรายขาว
หาดทรายขาวนครปฐมก็ไปถึงครับ
นครอ่านครปฐมก็เจอเหมือนกันครับผมขับรถจากกรุงเทพใกล้มากครับจริงๆขับรถไม่ถึงชั่วโมงครับ
ครับ
ผมตั้งหลักจากมหิดลศาลายาเนาะ
ครับ
จากมหิดลศาลายาเนี่ยขับไปแค่สามสิบกิโลถึงแล้ว
ยอด
ใกล้นิดเดียวครับผมยังไม่ถึงเลย
อยู่สารยา
ครับผม
ครับผมอ๋อครับแล้วถามพี่ไกด์หน่อยครับแล้วในงานเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ ครับ
โอ้กิจกรรมเราปีนี้มันมันใหญ่ไปเรื่อยครับเราก็ตกใจเหมือนกันว่าจัดอะไรวะเนี่ยอะไรครับ
สองคนสองคนนี้เป็นโควิดนะใส่แมส
เออ อ๋อถอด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 นะครับ โอเค
ความจริงมันมาสามสี่สายพันธุ์แล้วก็ยังไม่ได้สักสายพันธุ์นะ ผมบอกตรงๆเลยผมผมไม่ฉีดวัคซีน
แยะ โอ้โห
เคลือบเคลือบปอดอยู่ตลอด
รอรับมันอยู่
โอเคครับ
อ่ะครับ
ครับ
ก็กิจกรรมในงานจริงๆปีนี้เรามีเวทีสามเวทีหลักๆด้วยกันเลยครับผมเวทีแรกเป็น main stage ก็จะเป็นคอนเสิร์ตครับผม
เป็นใครบ้างใครบ้าง
วงหลักๆเลยนี่ครับวันนี้มีมีมาวันนี้ครับวงที่เรานานๆจะได้ดูกันดีครับ Kaijo Brothers ครับผม
โอ้ยวงนี้วงในตำนาน
ไอโจบาเทอร์
วงในตำนานครับวงในตำนานของสายเขียวเลย
เห็นเหมือนเหมือนเหมือนจะหายกันไปช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้เขากลับมาฟอร์มกันใหม่
อืม
ครับผม
โอ้เพื่อมืองานเราโดยเฉพาะไปเลยปะเนี่ย
อืม
อ่าใช่ครับ <laughs> แล้วก็
เดี๋ยว
มีศรีราชาล็อกเกอร์ครับผมโมนี้อัน
ครับ
มี
นี้ก็ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วครับในในวงการ
ศิลชาล็อกเกอร์
อ๋อ
อ่ามีรัสฟารายครับผมของอาจารย์จูแล้วก็ชาวแก๊งนะครับผม
มี โอ้โห อาจารย์โจ แต่มากันในนามรัฐฟาซึ่งเป็นทีมใหญ่ก่อนที่เป็นทีมเดี่ยวของอาจารย์โจวันนี้หาดูยากอีกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ครับ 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 เต็มวงครับเต็มวงครับ
เต็มวงครับซอดแจ้งเต็มวงนะฮะ
ครับผม <laughs> แล้วก็มีมีภูมิครับภูมิพุทธครับผม
ไอ้ภูมิภูริศคนนี้น้องเขาร้องเพลงภาษาอังกฤษเนาะดังมากในต่างประเทศเลย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม ใช่ครับผม
มีทัวร์
ที่พูดมากูไม่รู้จักใครเลย
<laughs> ครับ
กูนี่เป็นคนโบราณจริงผมรู้จักแต่สายันสัญญาครับ คุณหมอ
ภูมิก็เป็นเป็นนักร้องไทยที่ดังไปในระดับอินเตอร์เนาะเราก็ได้น้องมาเล่นก็ถือว่าแบบเป็นการยกระดับงานขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย
ก็
ครับตกใจ
ครับผม
อืมดีดี
มากนะครับยังมียัง
ครับผมแล้วก็มีมี Paradise Bangkok ครับ International หมอลำก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ โอ้ไปไปเติบโตในระดับต่างประเทศนะครับ
วงนี้เป็นวงหมอลำแต่ว่าทัวร์ยุโรปล้วนๆ
ใช่ทัวร์ยุโรปล้วนๆครับคนไทยเราไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับผมวงนี้
โชคดีมากจะได้มาดู
ไปเล่นไปเล่นถึงแกสตันเบอรี่ไปเล่นงาน festival ระดับโลกในเยอรมันในเบลเยียม
อ๋อ
อืม
โอ้โหเรา เราไปได้มาเราก็ภูมิใจมากอยากนำเสนอครับให้ได้มาเรียนรู้กัน
มิมิน่าฉันไม่รู้จัก
เป็นวงหมอ
เอาวงหมอลำ
อืม
เป็นวงหมอลำครับเดี๋ยวเราไป
ครับวงหมอลำ
enjoy ได้เราไปเซิร์งหน้าห้าน
ครับผม แล้วก็มีเวทีครับเป็นเป็นดีเจ
ดีมาก
stage ครับผมอยู่บนเกาะกลางน้ำนะครับเรามีเกาะอยู่มีเกาะหนึ่งอยู่บนกลางน้ำสวยมากครับที่สายเชียร์ทำเอาไว้แบบสุดยอดแล้วเราก็ได้สปอนเซอร์หลักจากจีทีจี
นู่นคน คนคน
ครับผม
คนทำยืนอยู่ตรงนู้นนะความจริงคนทำมาด้วยนะวันเนี้ย
โอ้โห
พี่พี่บอสมาครับ
ใช่นั่นไง
อ๋อ อ๋อพี่บอสสวัสดีครับพี่บอส
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคนที่คนที่ประดิษฐ์หาดก็มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
ยอดครับ
แล้วเราก็มีมี จี ที จี ครับผม Golden Triangle Group ครับมาสปอนเซอร์ในเกาะดีเจของเราเป็นยกเกาะกันไปเลยครับมาสร้างความบันเทิงสนุกสนานแล้วก็มีดีเจชั้นนำเล่นตลอดคืนเลยครับผม
อืมครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็อีกเวทีนึงก็จะมีเวทีของ
ผม
Green Party ครับของผักเขียวเป็นเวทีของ
ครับ
Performance ของนักร้องหน้าใหม่ครับที่เราอยากจะสนับสนุนให้ให้มีโอกาสได้มีเวทีเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
สำหรับเวที
ครับ
ครับก็จะเป็นสามเวทีหลักๆแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆในงานครับผมอย่างมีเวิร์กช็อป
ครับ
อืม
เรื่องการให้ความรู้ด้านการปลูกกัญชาการสกัด
อืม
เรื่องจริงจังเรื่องซีเรียสมากๆเรื่องการทำธุรกิจ
อ่า
เรื่องเรื่อง
แบบครบครัน
อ่าฮะ
เอ่อเวิร์กช็อปนี่มีอะไรบ้างครับได้ข่าวมีเกี่ยวกับการปลูกมีกับไฟอะไรเงี้ย
มีดินมีดิน
มีดิน
เอ่อมีดิน
ใช่ครับผม
อ่า
มีมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกัญชา
ครับ
ครับ
ต่างๆ
ผม ใช่ครับผม
ได้ข่าวว่าจะมีอ่าคุณจากต่างประเทศที่เขาเคยทำฟาร์มมาด้วย
อ๋อใช่ครับผมมีมีคุณเจสันครับคุณเจสันกับพี่กิฟต์เนาะมีประสบการณ์การทำกัญชาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็หลายปีแล้วน่าจะเห็นน่าจะหลักสิบปีแล้วก็ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ไทยแล้วก็
ครับ
ชวนเขามาทำเวิร์กช็อปครับ
อ่า
แล้วก็มีทุกคนในวงการต้องรู้จักครับลุงดำครับ
ลุง
ลุงดำ
ลุงน้ำก่อเต่า
ลุงดำจากเกาะเต่าครับมา
เค ดีเค ที
ครับผมมาทำเวิร์กช็อปในเรื่องของกัญชากับธรรมะครับผมมา
ชากับธรรมะ
มาช่วยกับขัดเกลาขัดเกลาจิตใจอันหยาบหยาบกร้านของพวกเราให้มันละเอียดขึ้นเลยครับผม
พันตกใจ โอ้โห โอ้โหดีเลยครับน่าจะ
ครับผมแล้วก็มีเวิร์กช็อปจาก T-Rex ครับโอ้ T-Rex นี่ก็เป็นตัวเป้งในวงการในเรื่องของการปลูกในเรื่องของ ecosystem ในเรื่องของ
เป็น ผู้ผลิต
การปลูกกัญชาใช้ออร์แกนิก
ผู้ผลิตดิน
อ่าผู้ผลิตดินผู้ผลิต
เราได้ co กับทางกาญจนบุรีป่ะ
ยังเลยครับพี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้เนาะ
ได้ครับพี่เชิญ
ยินดี
เนาะ
เชิญครับพี่เชิญ
ทางพนมทวนทางนู้นน่ะเขาเอานาเป็นที่ปลูกกัญชาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ได้เลยพี่เปลี่ยนนาเปลี่ยนข้าวเป็นกัญชาอยู่นะ
เออ
ใช่ทางด้านทางด้านนู้นก็จะมีพวกนั่นทำทำ